สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ DIY
DIY นี่
เขาเรียกว่าอะไรอะแบบเนี้ยเป็นกาวนั่นแหละ แล้วบีบเป็นเหมือนขนมเค้กใช่ป่ะเขาจะมีเป็นหัวมาให้แบบเนี้ยเนี่ย หัวแล้วก็บีบออกมามันจะเป็นเหมือนครีมขนมเค้กใช่ป่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัว เรซินน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยติดลงไปที่ซื้อมาจะมีเป็นดอกไม้มีเป็นแบบพวกขนม แล้วก็เป็นตัวหนังสือ
อืม
แล้วป๊าไปขนป๊อปบินของแม่มาเนี่ย
อืม
บอกว่าเผื่อลูกจะอยากติดแต่แม่เสียดายนะป๊อปบินแม่เนี่ยตัวหนึ่งตั้งหลายตังค์ทำเป็นเคสโทรศัพท์นี่
เคสโทรศัพท์
ของน้องพิมพ์เขา 15 Pro ใช่ป่ะแม่ก็เลยซื้อ
แล้วก็
15 Pro มา 2 อัน ซื้อในเว็บส้มอันละประมาณ 10 กว่าบาท
อ่า
ทำกิ๊บให้นัชชาด้วยค่ะทุกคน
นี่อันนี้คือซื้อมาจากสำเพ็งนี่จะบอกว่าอันเนี้ยคู่หนึ่งอ่ะ10 บาทจำได้ปะป๊าที่เราซื้อที่สำเพ็งอ่ะแล้ววันก่อนไปห้างดัง ห้างหรูห้างดัง
เหมือนเป๊ะ
มีแบบเนี้ยเหมือนเป๊ะเลยแต่ว่าเขาจะติดตรายี่ห้อด้วยอ่ะ
ให้ทายเท่าไหร่จิ๋ว
แล้วก็ใส่ให้ทายเขาขายเท่าไหร่
50 บาท
100 บาท10 เท่าเลยอ่ะอันนี้ซื้อจากสำเพ็งทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ก็สำเพ็งสำเพ็งอันนี้เท่าไหร่ไม่ใช่
อัน 100บาทเลยนะคะ
เทมาดีกว่าแม่แกะเท
เท่าไหร่ 70 บาท
อันนี้น่ารักมากอ่ะอันนี้น่ารักมาก
เออเนี่ยน่ารักนะเป็นขนม ร้านเนี้ยมันดีตรงที่ว่า มัน mix ใช่ไหมในหนึ่งถุงมีหลายอย่าง บางร้านอ่ะในหนึ่งถุงจะมีอย่างเดียวแบบดอกไม้ก็เป็นดอกแบบเดียวอะไรเงี้ย แต่นี่ดอกไม้เป็นดอกหลายแบบ
ใช่ใช่ใช่
ขนมก็มีหลายแบบมีอมยิ้มมีคัพเค้กมีคุกกี้อะไรแบบนี้
จิ๋วเคยทำแล้ว
ใช่เคยซื้อมาเป็นเซตใหญ่เลยแบบกล่องอลังการมากเยอะกว่านี้
ตอนเขาเล็กๆกว่านี้หลายปีแล้วเนอะเขาทำเป็นตรงเครื่องคิดเลขให้แม่ด้วยบีบประดับเครื่องคิดเลขแล้วมีเป็นหมีเป็นอะไรด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ใส่สีม่วง
อย่าบอกว่าเขียนว่าเจมนะ
Love
อ๋อนึกว่าเจม
มันไม่เห็นมีตัว
ไม่
L เลยอะค่ะทำไงดีอะ
ก็จะบอกว่ามันไม่มี
มันต้องมีสิ
หัวศิลปะในการออกแบบเท่าไหร่เลยอะแม่
ไม่เข้าใจคุณแม่แล้วพื้นมันจะไม่ใสเลยไหมพื้นจะเต็มไปด้วยไอ้ตัวกาวเนี่ยเหรอ
ใช่ ต้องแบบฟูๆเลยอะ
บางคนนะก็ทำเป็นบีบใส่ยาดมยาดมหงไทยอ่ะ
ใช่ บีบเป็นขวดยาดม
หืม
เออขวดยาดมที่เป็นกระปุกอ่ะบีบทั่วเลยเออใส่ยาดม
อย่างเงี้ย เขาฮิตกันมากเลยนะ
จริงมีนะเอาไหมเอาขวดยาดมมาบีบไหม
เหรอ อืม
นี่น่ารักไหม ต้องลองดูก่อนอะต้องลองบีบอันนี้ก่อนไม่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้
พื้นที่ส่วนใหญ่คือเป็นครีมใช่ไหมอ๋อ
ใช่ก็เอาครีมบีบเป็นอย่างนี้หรือว่าป๊าจะเอาเป็นแบบกระปุกไม้จิ้มฟันหรือว่าขวดแม็กกี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
หา
จริง
บีบเลยเลยค่ะ
ก็ได้อยู่นะ
มันน้อยเกินนะทำไงดีอ่ะ
เออ
อะไรน้อย
ว่ามันปวดมือมากเลย
ยังไม่หมดเลยเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ปวดมือมากอ่ะ
เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดกับเรา ให้เราเสร็จ
เฮ้ย
เสร็จก่อนนะขอที่คลิปหน่อยได้ไหมเร็วๆๆติดตัวโอเคไหม
ตกใจ เออเออจะได้จะได้
อ่ะตากให้แห้งอีกข้างต้องทำเหมือนกันไหมห้ามเหมือนใช่ป่ะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ถ้าตั้งใจจะให้เหมือนมันจะไม่เหมือนงี้
อืม อืม
ปวดมือแบบปวดมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยเขี่ยออก
อันนี้เขียนว่าอะไร N หูนัชชา N A T C เอ้ยมันยาวไปอ่ะมีตั้ง
ก็แค่เอ็นสิคะ
โอเค ว่ามันจะยาวมากเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วเอาทำเป็นตัว N แล้วก็มีดอกไม้ดอกไม้ก็อันใหญ่ใหญ่ เอาไว้ก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ให้จมๆหน่อยมันถึงจะน่ารักอะแต่ด้วยความที่บีบครีมน้อยมันเลยกดให้จมไม่ได้ค่ะ เนี่ยมันต้องแบบนี้มันจะได้ดูเหมือนแบบจมๆเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
มันจะน่ารักกว่า
ได้ไหม
ได้ได้
เสร็จ อันนี้อันแรกที่ทำใช่ไหม อันแรกแล้วต่อมาอันนี้ ใช่ไหมแล้วก็ต่อมาอันนี้อันนี้ทำเป็นกลุ่ม มีเป็นแบบขนมลูกอม แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยแล้วก็มาอันนี้
เกิดเรื่องใหญ่ค่ะเละค่ะอันนี้มันแข็งไปเลยแบบเป็นก้อนไปแล้วอะ
ไอ้หลอดเล็กนั่นมันไม่ดีเนี่ยแปลว่า
อืม
ดูไกลๆน่ารักเลยอุ้ยไม่ทำเยอะ
เอาแล้วดูใกล้ๆล่ะ อืม
ไม่ติดหน้าปลา
อะไรติด
ไอ้ครีมเนี่ย มันไม่ติดหน้าปลา
จริงเหรอ
ของหนูเสร็จแล้วนะคะนี
ต้องวางนอนป่ะเดี๋ยวครีมมัน
่
เฮ้ยปาว่าโอเคเลย
ไหลป่ะ เออโอเคเลยน่ารักเลยนี่ของแม่ที่ทำเป็นกิ๊บนะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้น่ารักป่ะ ใช่ได้ป่ะ
เอออันนี้โอเค
เออทำแบบจริงใจด้วยนะช่วยจริงอันนี้อันแรกทำแล้วมันแปลกๆอ่ะแต่ว่ามันทำไปแล้วว่าเนี่ย
น่ารัก
ได้ไหม
อืมโอเค
ไม่ค่อยสวยเนาะเออไม่ค่อยสวยรู้อะอันนี้อ่ะอันนี้โอเคอยู่ อันนี้มีตัว N ด้วย ขอโทษนะคน
ไหนขอดูหน่อย
ไม่เอ็นมันห้อยๆไงไม่รู้อะ
น่ารัก
เออแล้วก็อันนี้
น่ารักน่ารัก
เนาะนี่น่ารักเนาะตอนแรกไม่กล้าบีบเต็มอันอย่างนี้ไง อ่ะโอเคก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าช่วยเช็ดที่หน้าป๊าออกนิดนึง
ไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำกันในครอบครัวสนุกสนานก็ประดิษฐ์โน่นนี่กันไปนะ
ใช
คือแม่เคยเห็นว่าน้องพิมพ์เขาเคยซื้อมาทำแสดงว่าเขาก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้เมื่อก่อนเขาซื้อสั่งจากเว็บมาเป็นเซตเลย
่ กล่องใหญ่เลยเป็นแบบเกือบพันนะคะ
แล้ว นานแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปเจอที่สำเพ็งก็เลยแบบลองซื้อมาแล้วราคามันก็ไม่แพงนี่เหลือตัวเพียบเลยนะใช้ตัวไปแค่จิ๊ดเดียวเอง
เดี๋ยวแล้วที่จิ๋วซื้อมาเอามีตัวแบบนี้เหลือเต็มเลยป่ะเหมือนกันป่ะ
ไม่เหลือเต็มเลยเพราะเขาให้มาในนิดเดียว
ไม่เหลือตอนนั้น พิมก็ทำนู่นนี่
อ๋อมันเป็นแบบเซตใช่ไหม
พิมก็ทำนู่นนี่ให้แม่ทำเป็นพวงกุญแจด้วยใช่ไหมทำเป็นพวงกุญแจติดแล้วก็ทำเป็นแบบบีบที่เครื่องคิดเลขทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือถ้าป๊าอยากจะให้เขาบีบใส่กล้องก็ได้นะ
เออ
อ๋อ
ใส่กล้องหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยเมาส์
พัดลมอย่างเงี้ยค่ะพัดลม
พัดลมค่ะพัดลมอะไรตรงนี้ก็ทำได้หมดเลยนะชามาแล้วนะจ๊ะ
นชชามาเอาดูแล้วนี่ชอบไหม
นิชามาดูนี่แล้ว
นี่ป้ากวางทำให้หนูของนชชาแห้งยังคะ
นี่
นชชาชอบอันไหนให้เลือกเอาหนึ่งอันเร็ว
เอ็นแล้วก็มีดอกไม้เห็นไหมส่วนอันเนี้ยอันนี้เป็นรูปขนมส่วนนี้เป็นขนมเหมือนกันแล้วก็อันนี้ดอกไม้
ถ้าเลือกหนึ่งอันเอาไหนคะ
ไอ้หัวมันยุ่งเลยนะลูก
เพิ่งตื่น
มันตื่นอันนี้เหรอ
ไหนไหนไหน
อันนี้ค่ะอันที่บีบเต็มอันแล้วก็เป็นดอกไม้อันนี้ยังไม่แห้งเนี่ยไม่สามารถเขียน
อ๋อ
ต้องตากให้มันแห้งก่อนนะ
แต่ว่าให้นชชาหมดเล
ให้หมดเลยให้ทุกอันเลยนะ
ยดีใจไหม
โอเค
<laughs>
เหมือนเพิ่งตื่นไงไม่รู้ว่าหัว
นี่น่ารักไหมที่พิมทำเอง
นี่ของพี่พิมพ์พี่พิมพ์ทำเองสวยไหม
อันนี้นชชาหนูมีของอะไรที่อยากจะมาติดไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ป้ากวางติดให้หนูนะ พวกดินสอปากกาอะไรเงี้ยเอาไหม
มีไหม กล่องดินสออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เออ
ไม้บรรทัดอะไรอย่างงี้ก็ได้ ไปเอามาดีไหมมีตัวเหลือเพียบเลยอ่ะลากันไปก่อนกับกิจกรรมเขาเรียกอะไรนะบีบกาวสีติดตัวเรซิน
นะ บีบกาวสีลงไป อ่า
โอเคบ๊ายบาย